โอ้ โอ้โอ้ น้ำมันรถ <laughs> เดี๋ยวต้องเติมน้ำมันรถก่อน เดี๋ยวต้องเตรียมตังก่อน ขี้เกียจไปถึงที่นู่น หาสตังค์ <laughs> โอเค ไปเติมน้ำมันก่อน ครับ สวัสดีครับ บ่าวเหนือแจ็คพาตะลอน Thailand ครับ ตอนนี้บ่าวแจ็คกำลังพาหลานสาวไปกับบ่าวแจ็คนะครับ เพราะว่าบ่าวแจ็คจะพาหลานสาวไปเปลี่ยนเลนส์สายตาครับ ไปตัดแว่นนะครับท่านผู้ชม บ่าวแจ็คจะไปตัดร้านที่บ่าวแจ็คเคยไปตัดอะครับท่านผู้ชม มันอยู่อ่า นู่นนะ ไม่ใช่ มันอยู่อ่า กรมขนส่ง อ้าว ขับรถมาผิดทางอีกแล้ว เราต้องไปทางอ่า อะไรอะ เลียบทางรถไฟอะ อืม อันนี้ที่เบาแจ็คเบาแจ็คคุยอ่า กับน้องพระแพงด้วยนะครับท่านผู้ชม โทรคอมอะครับ ตรงข้างหน้านี้ก็เป็นสถานีรถไฟของเมืองพัทยานะครับท่านผู้ชม สถานีรถไฟไประยองไปอ่ากรุงเทพเนี่ยครับอยู่ฝั่งขวา รู้สึกว่าจะสองรอบมั้งต่อวันนะไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยครับสถานีรถไฟเล็กๆ ช่วงนี้ฝนตกเนาะช่วงนี้ฝนตกทั่วไทยทั่วฟ้า ก็ขับรถกันดีๆนะครับ ช่วงนี้บรรยากาศดีดีบรรยากาศมันไม่ค่อยร้อนเนาะอยากจะขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดอะครับ ตรงทางแยกนี้ต้องคอยระวังระวังนะครับ ตอนนี้เราจะจะขับรถไปแถวกรมขนส่งเมืองพัทยาเนาะ แต่เราก็ขับรถไปเล่นเรื่อยๆนะเนาะ แต่พูดถึงนะบ่าวแจ๊คอยู่พัทยากี่ปีแล้วอะสามสิบปีแล้วมั้ง อ่าถนนเลียบทางรถไฟทางรถไฟตรงเนี้ยบ่าวแจ๊คก็ยังไม่เคยขึ้นนะครับ อยากขึ้น อยากขึ้นเหมือนกันแต่ไม่รู้จะขึ้นไปไหนอะ ขึ้นไปเชียงใหม่เลยเหรอ <laughs> มันมีแค่ถึงแค่กรุงเทพเอง บรรยากาศไม่มีพระอาทิตย์นี่นะมันดีดี ชอบขนาดเลยนะครับ <laughs> มันบ่ฮ้อนอ่ะสำหรับคนอ่าขับรถนะไบเกอร์ครับ ขับรถสบายอ่ะ แต่พูดถึงมันก็ชินแล้วนะครับท่านผู้ชมขับรถอาจจะเจอแดดเจอฝนเจออากาศอะไรต่อมีอะไรนะคือไบเกอร์อย่างพวกเรานะครับ ชินแล้วอะครับ ถือว่ามันเป็นเรื่องปกติเนาะ ทางแยกอีกแล้ว ถนนเลียบทางรถไฟนะจะเป็นทางแยกตรงนี้หลายหลายแยกเลยนะครับ เข้าตรงนี้ดีกว่าตรงนู้นไม่เข้าอ่ะ ไปทางลัดดีกว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ จริงๆทางนู้นเราก็ไปได้ แต่มันจะไกลนะครับจะได้พาท่านผู้ชมมาดูอ่า บ้านเมือง รอบนอกของเมืองพัทยาเนาะครับ แต่ตรงเนี้ยมันเรียกว่าซอยอะไรก็ไม่รู้ ส่วนมากบ่าวแจ็คนานๆจะมาใช้ถนนตรงนี้ทีหนึ่งนะครับ ถ้าถ้ามาต่อทะเบียนรถหรือว่ามาต่อภาษีประมาณเนี่ยครับก็จะใช้ถนนตรงนี้นะครับ แต่มาทีไรทีไรนะครับบ่เคยรู้เลยนะครับว่ามันคือซอยอะไรนะครับ โอ้โหร้านก๋วยเตี๋ยวหมูจัมโบ้ ร้านน่ากินเชียว ร้านค้าเยอะแยะไปหมดเลยเนาะซอยแต่ละซอยแต่ละซอยเดี๋ยวนี้นะ พ่อค้าแม่ค้าเยอะเยอะ คนซื้อมีนิดเดียวเองเดี๋ยวนี้ เอาไปเอามานะแม่ค้าพ่อค้าก็ขายของได้ไม่ได้มากเหมือนสมัยก่อนเพราะว่าร้านมันเยอะ ลูกค้ามีสิทธิ์เลือกอะเนาะ แต่ยิ่งมาเจออ่าปัญหาช่วงนี้นะ เงินก็หายากอ่ะ การซื้อการขายมันเลยไม่คล่องตัว เดี๋ยวบอกแจ็คจะขับรถแซง หมอเออรถคันหน้านี่ก่อน มันบังวิว น้องดูรถนั่นดิน่ารักแฮะ อืมอย่างนี้สิจะได้เห็นถนนโล่งๆเนาะ ท่านผู้ชมก็จะได้เห็นวิวตามเบาแจ็คด้วยเนาะ ถ้าไปถึงร้านร้านเขาปิดก็ไม่เป็นไร ถือว่าขับรถแอวขับรถเล่น โอ้เจอน้ำแหมแล้วรถหารถหารถหา รถเปื้อนแหมแล้วโอ้ยขับช้าๆก่อนนะครับท่านผู้ชมไม่อยากให้มันอ่า <laughs> ไม่อยากให้ล้อมันเปื้อนอ่ะ ฮานี่เบ้ย อืม ใกล้จะถึงอ่าถนนสายหลักแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาที นี่ สายหลัก ไปฝั่งขวาก็ไปกรุงเทพนะครับเลี้ยวซ้ายก็ไปพัทยา แต่บ่าวแจ็คต้องอาขับรถยูเทิร์นก่อนนะครับ ยูเทิร์นก็ไกลไกล ไม่ได้ยูเทิร์นแถวเนี้ย กับรถ อีกหนึ่งกิโลกับรถวะ ถนนฝั่งละสี่เลน ถ้าตรงนี้ครับมุ่งหน้าตรงไปนะครับก็ไปจังหวัดระยองนะครับ ไปจังหวัดระยองไปจันทร์นะครับ เนี่ยครับฝั่งซ้ายเนี่ยครับคือฟาร์มแกะแล้วก็ไอฟอร์ดเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย แต่บ่าวแจ็คจะยูเทิร์นแล้วนะครับ ตรงนี้ก็อ่า International School เนี่ยครับกรมการขนส่งเมืองพัทยาก็จะอยู่ตรงเลยตรง International นี้นิดหน่อยนะครับแล้วก็จะมี เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับมันจะมีเซเว่นนะครับ จุดสังเกตนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยเซเว่นตรงนั้นแล้วเราก็เลี้ยวลงไปเลยนะครับ เลยเซเว่นแล้วก็ตรงเนี้ยครับกรมการขนส่ง จังหวัดเออจังหวัดวะของเมืองพัทยาครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกไม่รู้ร้านจะเปิดหรือเปล่า มันเป็นวันอาทิตย์ด้วย กรมขนส่งเขาก็ปิด บางละมุง มีตรวจสภาพรถด้วย ปิดไหมปิดไหมปิด <laughs> เนี่ยน้องตรงเนี้ย เนี่ย <laughs> แว่นตา <laughs> ปิดเออนี่บ่เฮย ถือว่าไม่แอลกระเด้วกัน เนี่ยครับกรมขนส่ง เออ ทั้งทั้งที่รู้เนาะว่ามันจะต้องปิดอะแต่เราก็เสี่ยงมาครับเพราะว่าพระแพงวันนี้วันอาทิตย์ด้วยครับ วันเสาร์มันก็คงปิดแหละเพราะว่ากรมขนส่งตรงนี้เขาก็ปิดเสาร์อาทิตย์อะเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องไปหาตัดไอ้ ใกล้ๆบ้านแล้วล่ะครับท่านผู้ชม มาตัดตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าอ่า มัลติโคดอ่ะมันก็ราคามันถูกกว่าข้างในนู่นนะครับในพัทยาครับ ค่าเลนนี้อ่าเขาลดให้ช่วงอ่าโควิดอ่ะเขาลดให้ปู่อ่ะสี่ร้อยเองอ่ะ เออ ไม่ลดก็นู่นแหละเจ็ดแปดร้อยอ่ะ
คลิปนี้ถือว่ามานั่งรถเล่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามคลิปบ่าวเหนือแจ็คพาตลอดมาโดยตลอดนะครับขอบคุณกำลังใจทุกๆคลิกเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ